สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้ ย่าจ๋าสวีเดนพาพี่พาน้องมา พาฝรั่งเขาป่าหา ป่าเงินป่าทอง เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งป่าเป็นตะเขาบ่บรรยากาศอากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ฝนลิ้นจักหน่อยๆแต่ว่าหันกะบ่หลายมันได้ออกบ้านมาแล้วก็เลยพากันมา ฮัลโหล
Hallå, สวัสดีครับ
Comeมา say hello สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
Titta, titta, titta.
Tjena händer också สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ Titta fel santen.
<laughs> มือเดียว โอ้ อันนี้เห็ด
Inga Karl Johan.
เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดอีหยังบุค่ะพี่น้อง อันย่าจ๋าก็บ่กล้าเอาบ่กล้ากินดอกเนาะพุ่นน่ะมึงแน่ เห็ดเบิ่ง พุ่นน่ะ เป็นคือเห็ดกระด้างบ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดอีหยังบุบ่เคยกินดอกค่ะ มันหลายหลาย เพิ่นก็ว่าเห็ดอยู่มันอยู่หากสนเด้ค่ะอยู่ต้นสนอยู่เหง้าสน ย่าจ๋าบ่เคยกินก็บ่เอาดอกเนาะ จ้ะมาตามไปนำกันว่าสิมีหยังสิได้หยังแหน่มื้อนี้ นี่มันแม่นเห็ดหยังบุพี่น้อง นี่ บ่เคยกินย่าจ๋าบ่เคยกินก็บ่เอาดอกเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะหลายอยู่พุ่นเข้าไปทางในพุ่นน่ะ นี่พี่น้อง จักว่าเห็ดหยังบุย่าจ๋าบ่เคยกินพวกนี้ เห็ดกำลังออกหลายหลายค่ะพี่น้องหั้นแม่นเห็ดอีหยังบุนี่ บ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะหลายอยู่ เฮาบ่เคยกินเฮาก็บ่เอา เพิ่นเบิ่งลุงเพิ่นย่างไปหาหม้องเก่ามันเคยออกมันสิมีบ่ เอาเอาย่าจ๋ามาเบิ่ง พามาเบิ่งป่าหญ้ามันเป็นป่าหญ้ามอดอุ้ย เห็ด เห็ดผึ่งขาลายค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้องเห็ดผึ่งขาลายดอกหนึ่ง ค่ะ นี่นะ นี่ค่ะพี่น้องงามอยู่เป็นตาเอาอยู่ ตะเก่าคือมีโมออกอยู่เด้ล่ะ เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งอยู่ ค่ะ บ่แม่นค่ะพี่น้อง <laughs> มันคือกันดอกมันคือกันเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ หลายอยู่หักบ่แม่นเห็ดที่เอาจ้าพี่น้อง ดมพอกะอีโกเด้อเด้ เดี๋ยวมันเขาก็สิมื้อมื้อวานวันเสาร์เนาะค่ะเนาะพี่น้องยาพวกยาจ๋าก็บ่ได้มาบ่ว่าง
Ja.
เออ ก็มาเพิ่นห้อยเขาเจ้าเอาเมื่อวานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเก็บเมื่อวานดมเข้ามาพอกะอีโกเด้อเด้เด้ อันละอันละดมพอกะ อืม วีโอกะอันนั้นพัดยอสก็วะวีโกทิตาทินแน่ละไอ้เน่เด้
Ja, jag tänker vi ska åka ner i samma
ยอ อ๋อ
Nästa.
อ๋อ
Och då är samma jag hittar jag kommer på ting jag hittar.
อ๋อ vänta เออ vi ska åka hem vi tittar det alla de kommer plocka igår där det är det. Mm. Vi tittar det. Gå och titta svamp lite till uppe. พี่น้องเบิ่งป่าไม้ป่าหญ้ามอดค่ะพี่น้อง หญ้างามงามป่างามงามพี่น้องคันมันเกิดคันช่วงเฮ็ดเกิดหลายออกหลายๆนี่ หลายคักอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนี่ยายจ๋าหัน ปีกายนี่บ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้แน่ชัดเนาะ อันนี้ก็แม่นเห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ นี่ คือดอกงามเป็นตาฮักแท้นี่ นี่เป็นเห็ดขี้กระเดียนค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดขี้กระเดียนเนาะนี่ นี่แกงแซ่บเด้อค่ะ นี่พี่น้องแกงคือเห็ดละโงกเหลืองบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อืมพี่น้อง เห็นน้ำหมากผัดดอกแตกค่ะพี่น้อง นี่ก็แกงแซ่บค่ะ นี่ เอาตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ยพอเห็ดก็บ่หลายบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เอาเพราะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นป้าป้าเพิ่นก็เหยียบทางหลังเพิ่น เพิ่นบ่เห็น ค่ะพี่น้อง ถ้าได้ส่ำนี้ก็ยังดีก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่พุ่น ยายจ๋าสิพาไป แสดงว่าเมื่อวานเขาเจ้ามาบ่เห็นบ่นี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ค่ะแหกมัน นี่ค่ะ งวดก่อนนี่ยาจ๋ามาดอกน้อยๆมันหลายหลายพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เพราะว่าเก็บดอกไงคือเข้าเจ้าก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ไกลแล้วก็ยาจ๋ามากอะ พอเอาได้ก็เอาค่ะพี่น้อง โอ้ยฝนกระตกลิ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ สวยงาม พี่น้องเนาะ อันนี้นะพ่อกิน บ่ได้หวังไปซื้อไปขายอีหยังดอกค่ะพี่น้องยาจ๋ามาเก็บ ไปไว้ถ้าเฮ็ดใส่สูตรให้พ่อใหญ่ เฮ็ดใส่น้ำซุปให้พ่อใหญ่ใส่อันมันผู้ทอดติดเนาะค่ะเนาะ อืมฝนก็ตกลิ้นมา คือมาเป็นตาสั่งแท้เนาะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้องมันก็มาที่หลังเพิ่นเนาะ เมื่อวันอาทิตย์อันมามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะมื้อเขาเจ้าก็มามื้อวันเสาร์ นี่ ได้วันละเล็กละน้อยก็ยังดีค่ะพี่น้อง ยังดีกว่าบ่ได้อยู่เนาะ นี่พอได้มาบ่เสียเที่ยว พี่น้องเอ้ยอยากไปพ้อหลายๆคือเขาเจ้าเบิ่งเด้เนาะ คือสิดี อันนี้ป่านี่มันคนมันหลายค่ะพี่น้อง คนหลายก็เห็ดผู้ใดผู้ใดก็รู้เนาะ มันใกล้สนามบิน ค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดรู้บ่ว่าเห็ดอีหยังมันคือดอกใหญ่ดอกงามแท้นี่เบิ่งแหน่ เป็นตาอ่อนซ้อน มันกินได้หรือกินบ่ได้เนาะเบิ่งแหน่ นี่ดอกงามขาก็งามแม่พี่น้อง แต่ยายจ๋าบ่เคยกินบ่เอาดอก อืม พุ่นน่ะ เบิ่งแหน่ คือเห็ดปวกนี่เด้ค่ะพี่น้องนี่ นี่เบื้องทั้งท้องทั้งไตมันนี่ ยายจ๋าก็บ่กล้ากินดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คุณลุงเพิ่นเคยขึ้นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นชวนขึ้นมาค่ะพี่น้องมึงดู บ่แม่นต่ำๆเด้อค่ะพี่น้อง ยังสิขึ้นไปอีกอยู่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ มึงดูล่ะ โอ้ย ขึ้นมาสูงสุดแล้วค่ะพี่น้องมันคือมีวันละดอกสองดอกจังซี่ คือผสมเมื่อยแท้เนาะ เนี่ย <laughs> ดอกเห็ดไหม ขึ้นมาสูงๆกับพ่อเท่าละดอกสองดอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดจังไหนมันสิคุ้มค่าเมื่อยนี่แหม มื้อนี้มามาลองเบิ่งป่าใหม่ ขึ้นมาสูงสุดค่ะ โอ้ยเห็ดเหลืองบ่ได้ก็สิเอาเห็ดอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พอได้เมื่อแกงเนาะ นี่ ป้าดย่างขึ้นบนเขาจนโน่นใหญ่แล้ว โอ้ยพี่น้องย่างขึ้นเขามาจนว่า เลยลงมา จนสิฮอดอันนี้แล้วค่ะพี่น้อง อ่ะ พึ่งสิพ่อนี่แหละค่ะ โอ้ย ปลาเห็ดปลานี่คนรู้จักหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เอาเอาบ่ได้เอาไปขายดอกอันมันเป็นเสื้อลากก็สิตัดมันออกค่ะพี่น้อง นี่ ก็สิตัดมันออกบ่เอา อย่างน้อยๆเฮามาไก่ เลือกเอาบ่ได้ค่ะพี่น้องเลือกแน่จักหน่อยคันมันเน่าจนกินบ่ได้ก็จังค่อยบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ มากับพ่อใหญ่สองคนพ่อใหญ่เพิ่งขึ้นไปทางไหนบุค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เพิ่งสิได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง อ่ะสิพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเข้าเจ้าตัดไม้ไหมค่ะเข้าเจ้าตัดป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่พุ่นน่ะ เข้าเจ้าตัดป่าแต่ว่า เลี้ยวไปเห็นนั่นเหลืองๆจักหน่อยอยู่นั่นค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาข้ามไปฟังทางนั้นอีกจักหน่อย นี่ค่ะพี่น้องข้ามฟังผู้ ฟังทั้งนั้นมาจนมาฮอดฟังทั้งนี้จนฮอดอันขึ้นสันผู้ก็ลงค่อยมาทางนี้ค่ะพี่น้อง ค่อยมาพอนี่เอา มันก็ฝนตกเนาะเฮ็ดจังใดได้ เอาไปตาม ที่เฮาเห็นที่เฮาได้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องถึงสิงามบ่งามก็เอาไปก่อนไปฮอดบ้านเฮาค่อยว่ากันใหม่ค่ะ มันก็มีคือกันกับคนนี่ล่ะค่ะเห็ดกระเดือยดอกงามดอกบ่งาม ดอกแมงดอกบ่แมงคือกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทำสะอาดแน่บ่ทำสะอาดแน่เนาะ ไปฮอดบ้านเฮาก็ค่อยว่ากันอีก มีโอกาสพาพี่พน้องมาเข้าป่าอีกมื้อนี้คันบ่เก็บดอกไม้หมากไม้ก็มาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ตามยถาของเมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกนี่ มาก็มีอยู่ตัวละค่ะนี่ นี่เห็นอีกอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จ้ะ เอามันโหลด สุกดีจังค่อยมาพอเนาะ ค่ะ แหมพี่น้องมึงดูมันแหย่กันอยู่น้ำเงาไหม มึงดูพี่น้อง เอาสิเอาล่องเบิ่ง เกิดแหย่เกิดแซงกันอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง อืม นี่เอาไปซอยออกเอาเนาะไปฮอดบ้านเฮาค่อยไปซอยค่อยไปว่ากัน พุ่นน่ะมันเกิดมามันก็แห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็แดดขัวมัน เอ้ย เอาเอาซ้ำเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องน่ะสิออกเป็นหมู่เห็นแตะหมู่เขาเจ้าไปเก็บมันออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเนาะ คือบ่เห็นคือเขาเจ้าจังสั่นแน่ สิฟ้อนสิล่ำซะก่อนดอกจังค่อยสิเก็บคันเห็นเป็นคือเขาเจ้าจังสั่น นี่ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ให้พี่ให้น้องมาส้มย่างขึ้นเขาน้ำกันแล้วก็มาเก็บเห็ดน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆปังๆปังๆเฮงๆทุกคนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ